นะโมโพธิสัตโตภควา นะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโตภควา นะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโตภควา นะเมตตาจิต
ในระหว่างที่ตนทำอานาปานี่ฉันบอกแล้วไงว่า ความเบื่อมันก็มีอยู่นะ เบื่อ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 เซ็งเซ็ง ทำอยู่ทุกวันทุกวันมันก็เบื่อเบื่อเซ็งของไหนจำเจจำเจมันก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง นะเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้เกิดดอกเกิดผลขึ้นมามันก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง แต่ถ้าว่าเราทำขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามันเบื่อทำไมมันเบื่อขี้เกียจขนาดนี้เนาะ พอปัญญาเกิดขึ้นโอ้ นี่เราจับความขี้เกียจได้แล้วนี่หว่า จับความขี้เกียจได้แสดงว่า เมื่อก่อนเนี่ยพอขี้เกียจเกิดขึ้นปั๊บ มันจับไม่ได้ สังขารที่อยู่ในกายของตัวนี้สังขารมันก็แต่งอะ ความคิดมันก็แต่งขึ้นมาว่า เราอย่าทำดีกว่าเราไปทำนู่นทำนี่ดีกว่า มันเลยไม่เห็นขี้เกียจนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไปเห็นในตัวอื่นเสีย ขี้เกียจอยู่ข้างล่างแล้วถูกกลบไปแล้ว นะไอ้คิดอยากจะไปทำนู่นดีกว่าคิดอยากที่จะไปหยิบนู้เช็ดนู้ล้างนู้ดีกว่า มันเกิดขึ้นมา แสดงว่า มันปิดคำว่าขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะทำกรรมฐานขี้เกียจที่จะทำลม แต่มันถูกกรรมอื่นเข้ามาแทรกเนี่ย ว่า เราไป ของน้ำมันล้างดีกว่าตั้งนานแล้วหลายวันแล้วไม่ได้ล้าง เมื่อก่อนก็ไม่ได้ล้างพอไม่ทำลมมันก็ไม่ล้างพอคิดจะทำลมขึ้นมาพอได้ทำลมสักเหยาะแยะเหยาะแยะหน่อยๆ พอเริ่มไม่สนุกกับลมปั๊บมันก็ โผล่ขึ้นมาเลยล่ะไอ้ที่เราจะต้องไปล้างโผล่ขึ้นมา มันก็ไปล้างจ้ะ หยุดทำลมแล้วก็ไปนั้นมันเลยไม่เห็นขี้เกียจของมันละ ไม่เห็นขี้เกียจ ไอ้ขี้เกียจมันมีอยู่แต่ไม่เห็น แต่ถ้าว่า ผู้ใดก็ตาม ทำอานาปาไป แล้วเบื่อขี้เกียจแล้วขี้เกียจทำลมจังเลยแต่ก็ยังฝืนทำอยู่ ฝืนฝืนฝืนไปฝืนฝืนฝืนไปแล้วก็หยุดไปก็ทุกครั้งอีกมาถึงตรงนี้ก็ฝืนฝืนฝืนอีกฝืนฝืนฝืนไปประมาณสัก500 600หรือ 1,000 แล้วก็หยุดพอถึงตรงนี้ฝืนฝืนฝืนอีก ฝืนฝืนอีกจนว่าอ๋อ นี่เราขี้เกียจนี่หว่าจับติดได้เลยนะว่าโอ้นี่กำลังขี้เกียจอยู่ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตนไม่ได้หยุดทำลมตนก็เลยไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแทน จับขี้เกียจได้นั่นคือจับผิดตัวเองได้รู้ป่ะ